ไร่อรหันต์ครับ แดดร่มลมแผ่วครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม ครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกระรึมนะครับ ถ้าเพลงพี่แสนนากาก็ยามผลระรึมวันน้องลืมหนุ่มเมืองโคราชค่ารถก็ไม่จักบาทกรุงเทพโคราชคือกับยากเกินฝนระลึมที่โคราชครับเนาะอ่ะวันนี้เราจะพาไปดูว่าเรามีต้นไม้อะไรมั่งครับอย่าลืมสามสิบเอ็ด สิ้นเดือนนี้เราเปิดสวนแล้วนะครับเปิดสวนก็คือให้เข้ามาหาซื้อต้นไม้ได้นะครับมาหาซื้อต้นไม้ได้มานั่งพูดคุยกันได้แต่ไม่มีอบรมนะไม่มีอบรมนะนะครับรถก็จะให้จอดข้างนอกคนเดินเข้ามาเอานะครับทุกคนต้องมีแมสนะครับปิดปากปิดจมูกทุกคนนะครับถ้าใครไม่มีแมสปิดปากปิดจมูกเราก็ไม่ให้เข้านะครับเนาะต้องช่วยกัน save ก่อนตอนนี้เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับก็เราก็จะนั่งพูดคุยกันนะครับก็วันที่สามสิบเอ็ดนี้เราจะมีการนั่งพูดคุยกันสองรอบนะครับรอบที่หนึ่งก็คือรอบ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับสำหรับคนที่มาเช้ารอบที่สองคือรอบบ่ายสองสำหรับคนที่เข้ามาช่วงบ่ายนะครับนั่งพูดคุยกันนอกนั้นก็นั่งเดินหาซื้อต้นไม้เดินชมสวนได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างในสวนก็ชิมฟรีนะครับก็เหลือก็ติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับขายโลละไม่แพงนะครับเรามีต้นไม้อะไรมั่งไว้รอรับมิตรรักแฟนเพลงวันที่สามสิบเอ็ดที่จะถึงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ถ้าใครเข้ามาถึงไร่อรหันต์นะครับก็จะเห็นป้ายแบบนี้นะครับเชิญด้านในครับนี่ครับไร่อรหันต์ครับศูนย์ลูกเกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงนะครับก็จะเจอป้ายไร่อรหันต์ดินแดนแห่งความสุขนะครับอย่าท้อขอเพียงเริ่มต้นใหม่นะครับก็ทางเข้าศูนย์ก็จะ ทิวแถวต้นสักแบบนี้นะครับ ก็จะเจอผมอ้าแขนต้อนรับทุกคนแบบนี้นะครับสวัสดีครับไร่อรหันต์สไตล์เกษตรนอกตำราหนุ่มสาวรุ่นใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีนะครับทั้งเกษตรอย่างไรไม่เป็นหนี้ธกสจะปลูกอะไรให้ใครๆแย่งกันซื้อนะครับประมาณนี้ครับแล้วก็มี ป้ายตรงนี้ครับมีรักแฟนเพลงที่มา ลำเลียงกันเนาะนี่คนนี้ลืมไม่ได้ครับนี่ครับสุดยอดปรมาจารย์ด้านเกษตรของเมืองไทยครับอาจารย์ทองวิริยุทธ์ศรีเลอจันทร์นะครับเพชรพิมายครับก็ไปแวะหาอาจารย์ทองได้ครับที่เพชรพิมายอาจารย์ผมครับสุดยอดอยู่แล้วครับอาจารย์ทอง ฝรั่งแดงเหลือเยอะครับฝรั่งแดงเหลือเยอะครับมาก่อนได้ก่อนต้นไม้แนะนำครับเงาะลิ้นจี่ครับลอง search ดูนะครับเงาะลิ้นจี่ครับข้างนอกเป็นเงาะข้างในเป็นลิ้นจี่ครับอ่าตัวละสองร้อยห้าสิบบาทครับ มาก่อนได้ก่อน มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยครับตัวละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับมาก่อนได้ก่อนครับหมดแล้วหมดเลย ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับมะพร้าวกะทิครับ มะพร้าวกะทิเป็นมะพร้าวที่หายากมากตัวนี้ราคาแพงมากครับ ต้นใหญ่สูงท่วมหัวครับรถเก๋งหมดสิทธิ์นะครับรถเก๋งหมดสิทธิ์ต้องปีอัพมานะครับมะพร้าวกะทิต้องปลูกครับแพงมากครับสองร้อยยี่สิบบาทหมายถึงว่าลูกมันแพงมากครับผมก็เคยซื้อมากินแล้วลูกละเก้าสิบบาทนะครับเกือบร้อยบาทเนาะหันมะพร้าวกะทิมาก่อนได้ก่อนนะครับไม่รับจองมาก่อนได้ก่อนให้เกียรติคนที่มาถึงก่อนก็แล้วกัน ยางนายี่สิบห้าบาทครับ สักทองก็ยี่สิบห้าบาทครับ อีกหนึ่งพระเอกของเรานะครับ พยุงไหหลำนะครับพยุงไหหลำต้นละห้าสิบบาทนะครับพยุงไหหลำครับมาก่อนได้ก่อนเนาะถ้าใครจะเอาเยอะๆต้องเอาเป็นร้อยสองร้อยสั่งล่วงหน้าครับพยุงไหหลำครับมาแรงมาก และต้นไม้อื่นๆอีกมากมายนะครับที่ไร่อรหันต์ครับเข้ามาก็ต้นไม้ก็อยู่สองข้างข้างทางเลยครับมีป้ายอยู่ตามต้นสักนี่ครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวานะครับเข้ามาก็เลือกรื้อหาได้เลยนะครับชื่ออะไรอยู่ตามป้ายราคาเท่าไหร่ตามป้ายทุกอย่างเลย อีกหนึ่งพระเอกของสวนเราเนาะครับก็คือมะม่วงไข่พระอาทิตย์ครับมะม่วงไข่พระอาทิตย์ ต้นละห้าร้อยบาทนะครับต้นละห้าร้อยบาท ต้นตอเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับห้าร้อยบาทครับสำหรับไข่พระอาทิตย์มาก่อนได้ก่อน สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับหนังสือไล่อรหันต์นะครับไล่อรหันต์สไตล์เกษตรนอกตำราเกษตรง่ายๆสไตล์ไล่อรหันต์นะครับก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับพิมพ์เพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับใครยังไม่สั่งยังไม่จองก็รีบจองเข้ามาเลยนะครับทักมาทางไลน์ครับไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ให้เขียวๆอยู่ตรงช่องไลน์ ไอ ดี นะนะครับ ไอ ดี คือไลน์ ไอ ดี ใส่เบอร์โทรศัพท์ผมเข้าไปครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า แล้วก็กดค้นหาขึ้นไลน์อรหันต์อย่างแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับหนังสือเล่มละสองร้อยหกสิบเก้าบาทค่าส่งห้าสิบบาท